มันต้อง วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นำมาพูดคุยกันครับ พูดคุยวิเคราะห์แลกเปลี่ยนนะครับในโซเชียล ในกลุ่มที่เราติดตามกันอยู่ ทุกท่านเห็น wording ของสวท่านนี้ใช่ไหมครับ วันแถลงนโยบายของพรรคภูมิใจไทย นี่คือสวที่ ลุกขึ้นประท้วงนะครับ แล้วก็ มีบทบาทค่อนข้างสำคัญนะครับ ส่วนจะสีไหนไปหาดูกันนะครับ สิ่งที่ผมสนใจคือ wording ที่ สำนักข่าวนะครับไทยรัฐเนี่ยนะครับออนไลน์มาโพสต์ไว้ สวจ่อรับ 3 ร่าง แก้รัฐธรรมนูญจาก3พรรคแต่ยังติดใจร่างพรรคประชาชนคำถามของผมก็คือว่า เขามีหน้าที่อะไร ในการที่จะจ่อรับหรือไม่รับแสดงว่าเขามี power เขามีอำนาจในการที่จะชี้เป็นชี้ตายว่ารับหรือไม่รับร่าง การแก้ไขรัฐธรรมนูญจากตัวแทนของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามาคำถามคือเขามาจากไหนที่มาของเขานั้นคือมาจากอะไรเขามาจากคณะรัฐประหารใช่หรือไม่ เขาคือกลุ่มที่ถูกเรียกว่าสวสีน้ำเงินใช่หรือไม่เขาคือผลไม้พิษ ของรัฐธรรมนูญ2560ใช่หรือไม่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำถามนะครับเหล่านี้สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามนิดเดียวก็คือว่า ทำไมเขาถึง มีความสำคัญในการที่จะรับหรือไม่รับ